โดยศูนย์บริการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดนครศรีธรรมราช กำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดหญ้า หมู่ที่สอง ตำบลนาทราย อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ทานยืนประจำจุดด้านล่างเวที
ตรงหน้าวิไล ลง
ชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงอุทิศพระองค์บำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ และทรงปกครอง พระราชอาณาจักรให้มีความมั่นคง ร่มเย็นเป็นสุข
ความเคารพ ตรงหน้าอนุญาต สิบวินาทีครับ การขึ้นเวทีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์
ของจิตอาสา เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดี ผมในนามของตัวแทนท่านผู้ว่าการจังหวัด ในนามของ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าที่มาร่วมพิธีนะครับ ฝากขอบคุณทุกฝ่ายทุกคนที่มาร่วมพิธี ประการที่สองท่านฝากขอโทษมาเพราะว่า เมื่อวานท่านไปราชการไป ร่วม พิธีไม่ทันนะครับก็ขอโอกาสนี้ได้บอกกล่าวกับพวกเรานะครับก็ขอให้การดำเนินการครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับอย่าประมาทนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แสดงความเคารพ จุดที่สองครับศาลาการ ที่หกครับบริเวณห้องน้ำนะครับหน่วยงานรับผิดชอบครับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงแรงงานกระทรวง
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด